เจ้าบ้านนครราชสีมาทั้งสองทีมก็จะลงสนามครับอานนท์สังสามน้อยหมายเลข 9 วรนาถทองเรือหมายเลข 20 นัทนครราชสีมาชนะได้มา1-0ครับ เกมเริ่มต้นขึ้นแล้ว นครราชสีมาซ้ายไปขวาครับบอลอยู่ที่ไรอัน ของคนมาสองคนเอามาดู เอาครับได้บอล ประตูต่อ1สงขลาเอฟซีตามชนะสระบุรี 0-1 ครับ เปิดมา ไปอยู่ที่โชคแก้ว เหลืออยู่ 2 นาทีครับ สำหรับขอนแก่น เอฟซีครับ ต้องมาดูว่าจะคะแนนออกนำ
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยครับขึ้นสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมา จบน่าสนุกดีนครราชสีมา เอฟซีเอาชนะขอนแก่น เอฟซี 2-1
สวัสดีครับพี่โจครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากให้พี่โจ
กล่าวความรู้สึกกับเกมวันนี้หน่อยครับ
ก็ดีใจนะฮะ อย่างน้อยเนี่ยวันนี้เราชนะทีมขอนแก่นถือว่าเป็นทีมที่แข็งมาก ในระดับดิวิชั่น1ของเราก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในบ้านของเราอย่างที่ผมกราบเรียนนะครับว่าถ้าในบ้านของเราเนี่ยเราต้องพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ชัยชนะได้ ก็ต้องขอขอบคุณนักเตะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แฟนคลับนะครับ วันนี้มากันเยอะแยะไปหมดเลย ผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับถือว่าวันนี้เราเล่นได้ดี ส่วนครึ่งหลังนี่ก็ยอมรับว่าเสียวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทางขอนแก่นเขาก็พยายามแก้เกมเพื่อจะทวงคืน ซึ่งตรงนี้เราก็คิดว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะพยายามที่จะปรับปรุงให้ดีกว่าเดิมครับ
ครับผมอยากให้พี่โตกล่าวถึงอีก2เกมในวันพุธแล้วก็ สัปดาห์หน้าเลยครับ
ก็วันพุธนี้เราก็จะเดินทางไปเชียงใหม่นะครับในบอลถ้วย FA ครับ
ครับผม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นบอลอีกลีกอีกถ้วยหนึ่งนะครับ ก็ผมก็ได้มีการปรึกษากับทางโค้ชรอยเตอร์นะครับ เราก็จะพยายามทำดีที่สุดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องถนอมนักเตะด้วย เพราะว่าแมตช์ต่อไปเนี่ยเราจะเจอแบงคอกยูไนเต็ดของแข็งนะครับ พอวันจันทร์นี้เราจะเดินทางไปที่เชียงใหม่นะครับพอกลับมาจากเชียงใหม่เตะวันพุธเสร็จก็จะเดินทางกลับกรุงเทพเลย แล้วก็จะค้างที่กรุงเทพนะครับ อยู่ที่กรุงเทพเลยจนกระทั่งถึงวันที่เราแข่งขันกับแบงคอกยูไนเต็ดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมก็อยากจะกราบเรียนกับพี่น้องชาวโคราชและก็สวัสดิ์แคททุกท่านนะครับ ว่าเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ เพื่อเป็นของขวัญให้กับพี่น้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนสิงหาวันแม่แห่งชาติของเราครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับพี่โตครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับเอ
ครับ
ครับวันนี้รู้สึกยังไงครับวันนี้เอได้ man of the match อีกแล้ว
ก็รู้สึกเหมือนแมตช์ที่แล้วครับก็รู้สึกดีใจครับวันนี้ก็ ทำเต็มที่ครับทุกคนทำเต็มที่วันนี้
ครับผม
ก็ผลออกมาก็ถือว่า โอเคครับ
ถือว่าเป็นของขวัญวันแม่ให้คุณแม่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับวันนี้ก็ให้คุณแม่ครับคุณแม่ก็มาเชียร์ครับ
คุณแม่ก็มาเชียร์ใช่ไหมครับแล้วจะฝากอะไรถึงแฟนคลับสวัสดิ์ครับ
ก็แฟนคลับถึงแฟนคลับแล้วก็ช่วยเชียร์กันเยอะๆมามากๆกว่านี้ครับเพราะเกมในบ้านเรากดดันคู่ต่อสู้ได้เยอะแล้วก็เกมสนุกสนานทุกแมตช์ครับ
โอเคครับ
ทุกคนเต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับเอครับสวัสดีครับ
ครับ
รู้สึกยังไงครับกับ เก่งเซฟหลายลูกมากแล้วก็รวมทั้งลูกโทษในช่วง15นาทีสุดท้ายของครึ่งหลัง
ก็ผลออกมาก็โอเคครับก็ถือว่า สมบูรณ์แบบที่เราก็คือ อย่างเรียกความมั่นใจด้วยกับจากแมตช์ที่แล้ว
จากแบบที่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคก็ถือ
ว่าก็แมตช์ที่แล้วก็ลูกโทษก็เหมือนกับพลาดไปลูกนึงแต่นี้ก็แก้ตัว
ครับผมแบบนี้ เอาคืนว่างั้นเอาคืน
<laughs> ครับผม
แล้ว เนื่องใน วันแม่ที่จะถึงในวันพรุ่งนี้ครับเก่งอยากจะฝากอะไรถึงคุณแม่บ้าง
อ๋อครับก็ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็อยู่กับลูกไปนานๆครับผม
จะกลับไปหอมแก้มแม่ไหมครับพรุ่งนี้
ต้องดูโบนัสก่อนนะครับวันนี้ไม่มีตังค์เลย <laughs> โบนัสออกกลับเลยครับ
โอเคแล้วมีอะไรจะฝากถึงแฟนคลับของสวัสดิ์แคทครับ
อ๋อก็ ขอบคุณครับสำหรับแฟนคลับทุกท่านแล้วก็
ที่มาที่สนามนะครับ แล้วก็ที่ดูผ่านเน็ตทางบ้านก็
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผม
เชิญชวนมีอะไรจะเชิญชวนให้แฟนคลับเข้ามาดูเยอะๆไหมครับเพราะตอนนี้ก็รู้สึกว่า เยอะๆขึ้นแล้วอยากให้เต็มสนาม
ใช่ครับก็ขอเชิญชวนครับ ก็คนที่ยังไม่มีโอกาสที่มาสัมผัสบรรยากาศในสนามก็ อยากจะลองสัมผัสสักครั้ง แล้วก็อาจจะมีครั้งที่สองที่สามต่อไป
โอเคครับผมขอบคุณมากครับเก่งครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับครับผม
ไปดูในเฟซนะเดี๋ยวเอาลงให้ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับวรนาถทองเครือนะครับ เยาวชนที่ยืมมาจากทาง SC เมืองทองยูไนเต็ดนะครับในเกมวันนี้เนี่ยวรนาถรู้สึกยังไงครับกับการสตาร์ทจาก 11 ผู้เล่นตัวจริงครับ
ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ครับ เพราะว่านั่งสำรองมาตลอดแล้วแมตช์นี้เขาใช้แล้วก็แบบ ความฟิตเราก็แบบรู้ตัวว่าความฟิตมันยังไม่เต็มร้อยอะไรอย่างงี้ครับ ก็ แต่ยังไงก็ตามผลงานก็ออกมาทำให้ทีมชนะก็ถือว่าผมได้ทำหน้าที่เต็มที่แล้ว
วันนี้วู่วามมากเลยนะครับวันนี้
แรงไม่พอพี่
โอเคครับยังไงก็จะฝากอะไรถึงแฟนคลับไหมครับ
ครับผม ครับฝากแฟนคลับฟุตบอลโคราชมาช่วยกันเชียร์เยอะๆนะครับ เพราะว่า ทีมเราก็มาในเส้นทางที่ดีแล้วครับ ก็ฝากกองเชียร์ช่วยเชียร์ทุกคนนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ในเนื่องในโอกาสวันแม่ในวันพรุ่งนี้เนี่ยมีโปรแกรมที่จะกลับบ้านไปหาคุณแม่ไหมครับ
โปรแกรมกลับบ้านพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ไม่มีซ้อมก็น่าจะกลับไป กอดคุณแม่บอกรักคุณแม่ครับผม ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับโก้ครับ
ครับขอบคุณครับ